FC แฟนคลับ มื้อนี้ทีมงานหากินหมาน ไปหากินแถวนี้ล่ะ แต่งไปเลยเหรอ ตกแต่พี้แล้วไปอ่ะ คือย่างไปพุ่น จั่งไปแต่งเอา อันนี้ก็ ฮะ บ่ทันมีแหละ แต่งไปเลย หากหลายแต่ตอมตา หากินหมานตั้งแต่พี้แล้วไปอะ ข้าวโพดคือปลูกน้อยแท้ โอ้ หลายต้นเลยต้นนี้ ทันก็เริ่มเป็นหน่วยละ ข้าวก็เขียวพอใส่เบ็ดละ ทีมงานหากินหมาน หากินอยู่เลาะใกล้ๆ นี่ล่ะ หากินหมานไปไสก็ได้อยู่ดอก เพิ่นว่า ไปหน้าฝายพุ่นเลย เริ่มมาแต่ทางพุ่น เริ่มทางพี้มันสิบ่ถึง ทางปลาซิว ซิวหยาบๆ หน้าฝายเหรอ ว่าสิแปลบ่มีเน็ต มันบ่แปลให้ นี่ยังกะหล่ำตินะ โอ้ สวนกะหล่ำ ตีเลย ย่างไปเบิ่งหน้าฝายครับ นี่ก็สิเอาหมายแถวนี้ละ โอ้ ตรงนั้นเขาใส่เบ็ดกบเลย โอ้ น้ำล้นฝายตัวนี้ นกกระเรียน ฝายยังสวย โอ้ ผักขี้เหล็กหลายตัวนี้ โอ้ ผักขี้เหล็กหลายตัวนี้ เก็บผักขี้เหล็กไปแกงเลย ไม้หน้าฝายนี่แหละ ลงสวนกันแล้วบาด ไปไสละบาด ไปข้างหน้าคือไปข้างหลังเนาะบัดนี้เนาะ เต็มค่ำแล้ว นี่ล่ะเพิ่นว่าคนรูปหล่อหากินหมาน หากินหมานอยู่ในครัว ออกไปบ่ได้ถ้าเฮ็ดอยู่ครัว คั้นส้มปลาชะโดกันมื้อนี้ คั้นส้มปลาข่อใหญ่กันนะ ทั้งรูปหล่อทั้งหากินหมาน หากินอยู่ในครัว มือสังหารเขาว่า 3 โลขึ้น คิดว่านี่มัน 5 โลพุ้นบ่ หน้าตารูปหล่อบ่พอแถมหากินหมาน ปลาข่อใหญ่ จวด คั้นส้มปลาไว้กิน นี่ได้ปลาชะโดใหญ่ คั้นส้มเหนียวๆ แกงปลาข่อใหญ่ ใส่หน่อไม้ส้ม ต้มปลาข่อใหญ่พี่น้อง กับน้ำส้มๆ ต้มส้มปลาข่อใหญ่
อยากพัด แผ่นฟ้าเข้ามาสักครึ่ง
คำมาก็หา ที่รถเล่น
ให้ความคิดถึงไม่เหนื่อยเกินไป
โอ้ปลาไหล
ในการตามหา
โอ้มีปลา
เธอที่เคยเคียงใกล้
ขึ้นยาบๆเลย
แต่วันนี้อยู่ไกลจนสุดสายตา
วันนี้ปลาทำไมมันขึ้นยาบ
อยากเขียนถ้อยคำไว้บนก้อนเมฆ
ปลาเยอะจังวันนี้
เพื่อเธอ
ยาบๆเลย
เกิดเหงาแล้วมองบนฟ้า
เสียดาย
จะเห็น
ไม่ได้อาบน้ำ
อักษ
ไม่ได้เอาแหมาห้าวเลย
ร หัวใจฉันเขียนไว้ว่า
ไม่ได้เอาแหมาห้าวนะ
รักเธอ
จะได้
เกินกว่าฟ้าเดียวบรรยาย
ปลาซิวอ้าว
ไม่ต้องพูดสักคำ ฉันคิดว่าเธอก็รู้
ซิวอ้าวสะบัดยาบๆเลย
ว่าหัวใจที่เต้นอยู่รักเธอมากมายแค่ไหน
เสียดาย
ไม่อยากย้ำว่าคิดถึง
อาบน้ำแล้ว งั้นจะได้ปลาซิวอ้าวไปเลย
เพียงเธอทุกลมหายใจ แค่ฉัน